สวัสดีครับทุกคนช่วงนี้อากาศร้อนจนแบบเชอทนไม่ค่อยได้เชอจากปกติที่ไม่ค่อยกินน้ำเย็นก็เริ่มมากินร้อนเกินไป ขอเปิดแอร์แล้วกันวันนี้ อีกคนอีกแล้วคือวันนี้นะวันนี้ได้ถ่ายทำคลิปบางอย่างลงไปเห็นทรงผมเชอไหมฮะ ทรงแปลกๆกว่าปกติแหวกกลางมาเชียร์คือทั้งปันและตะเกียบเนี่ยที่หนูเพิ่งเปิดมาเนี่ยหนูตกใจเนี่ยคือเจนส่งมาค่ะแล้วก็บอกว่าหน้าเหมือนพี่เชอเลยอันนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่เจนปันก็ส่งมาหรอกพี่ลองทำดูไหมหน้าเหมือนพี่เลยเพื่อนเชอก็ส่งมาน่าจะมากกว่า5คนที่ส่งมานะคะวันนี้เชอก็เลยได้ลองทำตามนั้นไปแล้วและเดี๋ยวจะเอามาลงให้ในเร็ววันนะคะ เหมือนเหรอโอ้ว่าหน้าเหมือนเชอเป็นไงคะถ้าทำตรงนี้จริงๆโอเคไหมแต่คือทำไม่เหมือนอ่ะคือด้วยความที่ตรงนี้เชอมันสั้นกว่าเขาแล้วก็ตอนนี้หน้าม้าเชอยาวทิ่มตาแล้วเนี่ย ได้เหรอไม่ได้มั้งแต่ทุกคนอ่ะบอกว่าหน้าเหมือนเชอเชอแบบเหมือนตรงไหนไม่เห็นจะเหมือนเลย แล้วก็ Cat Radio TV ตอนแรกออกแล้วนะจ๊ะ ไปดูกันได้เด้อหนูชอบบทของซีรีส์นี้มากๆ แล้วก็บอกอีกอย่างนึงนะคะ Cat Radio เป็นสถานที่ที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทำด้วยใจกำไรค่อยว่า <laughs> คือหนูอีกอันนึงที่สับสนมาก คือชื่อตัวละคร คือบางทีเราก็จำแอร์จากตัวละครเพื่อเล่นในบท แต่พอมานอกบทหนูก็จะแบบ เดี๋ยวนะพี่คนไหนชื่ออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเชอเป็นคนที่มีปัญหากับชื่อมาตั้งนานแล้ว คือเชอจะจำหน้าคนได้แต่เชอมักจะจำชื่อคนไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นกับแฟนๆที่เวลาเจอจำหน้าได้นะแต่ถ้าถามชื่อเนี่ย รอบนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดงานจับมือกลับมาอีกได้โปรดอย่ามาทดสอบความจำเชอเลยนะบางคนเนี่ยเพื่อนเชอตั้งแต่เชอลืมชื่อเขาไปเหมือนกันเป็นพวกแย่ขนาดเนี้ยโอ้ skill การจำชื่อคือแย่มากเด้อทุกคนอย่ามาแกล้งเรานะแล้วเนี่ยคือเราเว้นงานจับมือไปนานมากๆพอสมควรเพราะฉะนั้น น้องๆในวงอะยังจำได้แต่รุ่น2กว่าเชอจะจำได้ก็นานเนี่ยรุ่น3ตอนนี้หนูบอกเลยยังไม่รู้เลยว่าเข้ามาหนูจะจำเขาได้หรือเปล่าเพื่อนมหาลัยหนูยังเป็นเลยเด้อเรียนมาคลาสเดียวกันแล้วก็แบบเธอชื่ออะไรนะ <laughs> ฉันจำได้ว่าเราเรียนด้วยกันแต่ <laughs> เธอชื่ออะไรนะ อ่ะ CGM <laughs> ชื่ออะไรนะลูก <laughs> พี่จำหนูไม่ได้จ้าแต่ว่าเราขอโทษนะแต่ว่าเราจำได้นะแต่ว่า <laughs> จำชื่อไม่ได้เรามีปัญหากับการจำชื่อ